มื้อเย็นวันนี้นางมีความออดอ้อนแม่นะคะ นางบอกว่าอยากกินกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ แต่เปิดตู้เย็นดูแล้วในตู้เย็นเราไม่มีกุ้งเลย ก็เลยพานางมาทานที่ร้านนะคะ ร้านก็จะอยู่ใกล้บ้านเราเลยนะคะ อยู่ติดทะเลแบบนี้เลย บรรยากาศดีมาก อันนี้คือยำแมงกะพรุนนะคะ ใครชอบทานแมงกะพรุนบ้าง ยิ่งเอาไปย่างทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก ระหว่างรอนางก็ทำการบ้านไปจ้า แต่ก็ต้องดู YouTube ไปด้วยนะคะ นางบอกว่าจะได้ไม่เครียดนะคะแม่ จ้า เอาที่สบายใจเลยค่ะลูก ส่วนของแม่วันนี้สั่งเป็นต้มยำกุ้งนะ อันนี้นางทานไม่ได้นะคะ เพราะน้องอั้มไม่ทานเผ็ดเลยค่ะ น้องอั้มเป็นคนที่ทานง่าย แต่ก็ทานยากนะคะ บอกไม่ถูกค่ะ คือนางจะทานแต่ของเดิมๆที่นางเคยทานนะ แล้วก็ไม่ลองอะไรใหม่ๆเลยค่ะ ยิ่งเป็นของเผ็ดหรือผักนี่คือไม่เอาเลยนะคะ เผ็ดนิดเดียวก็ไม่ได้นะ ส่วนพี่แจมก็คือทานง่ายมาก ทานได้ทุกอย่างเลยนะ แม่ทานอะไรเขาก็ทานแบบนั้นค่ะ ส่วนกุ้งจริงนางก็ทานไปนะคะ ส่วนกุ้งปลอมแม่ก็ทานค่ะอ่ะไม่ใช่กุ้งปลอมนะคะ คือผักชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ อันนี้แม่แกล้งแหย่นางให้นางเลี้ยงนะคะ นางก็ทำตีมึนอยู่เลยค่ะ พูดถึงเรื่องจ่ายเงินนี่คือนางแบบไม่ได้เลยนะคะ นางมีเงินเก็บนะ แต่นางไม่จ่ายจ้าที่มาของฉายาน้องอั้มเหนียวหนึบนะ